ว้าว งามเด้งามเด้ กราบ สบายดี สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาพบกับช่องสาวครูบ้านนาเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามในช่อง YouTube ให้สาวครูในเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวครูเฮ็ดคลิปแต่ก็ผ่านกฎของ YouTube ไปได้ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สาวครูตื่นตาตื่นใจเนาะ สาวครูเดินทางจาก จากกรุงเทพ เพื่อจะไป ชลบุรี มุ่งหน้าไปชลบุรีพี่น้อง สาวครูก็ มีโอกาสขึ้นทางด่วนนำเพิ่น มาเบิ่งหนทางบ้าน มาเบิ่งหนทางก็งามงามพี่น้อง อืม ค่าทางด่วนก็บ่แพงเนาะ ตอนนี้ที่ว่าเรากำลังจ่ายไป ห้าสิบบาท อ่าเด้อ โอ้ย งามงามพี่น้องวิวงามงาม หรือว่ามื้อนี้ฝนบ่ตกแหน่บ่ ก็เลยเฮ็ดให้หนทางนี่งาม หนทางก็คง สามเลน เบื้องนั้นก็มี แต่คนละเส้นเนาะ สองเส้นใกล้ๆกันคือไปกับกลับ ไปเพิ่นก็สิมีทาง ทางไปแล้วก็ทางกลับที่แบบว่าเพิ่นแบ่งกันเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง เพื่อความเป็นระเบียบ อืม สองฟากทางพี่น้อง สองฟากข้าง วิว ตึกก็สูงๆ แต่ว่าสำหรับทางด่วนนี่สาวครูบ่รู้เด้อว่าเพิ่นห้ามรถหยังขึ้น ไผรู้ก็คอมเมนต์บอกสาวครูแหน่ หรือว่าเป็นประเภทแบบรถน้อยก็ขึ้นมาได้บ่ประเภทรถจักรหั้น แต่ว่าเท่าที่แนมๆเบิ่งหั้นบ่เห็นรถจักรขึ้นมา หรือว่าแนวใด สาวครูก็บ่รู้ ส่วนหลายเห็นแต่รถใหญ่ขึ้นมา เอ้ย ชลบุรีพัทยา แม่นบ่พี่น้องสาวครูอ่านถูกอยู่บ่ หรือว่าอ่านผิด แฮ่ ชลบุรีพัทยา อืมรถใหญ่ ป้า แต่ว่าก็บ่รู้ดอกว่าอั่นเพิ่นเพิ่นมีชื่อทางด่วนบ่ คือสิบ่มีบ่เนาะ บ่มีติบ่ คิดไว้ในใจซื่อๆดอก อ๋อ มาเด้อพี่น้องเด้อ ไป ไปชลบุรีนำกันเนาะ แม่นแล้วบ่ แม่นเราไกลแล้วบ่อันนี้ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าหยังอันนี้นะ อืม สาวครูก็บ่รู้ว่าเพิ่นเอิ้นว่าหยังอันนี้ ไปต่อป้า นี่ ไปพี่น้องชลบุรีพัทยา ไปอยู่แถวนั้นเด้เนาะ รับสาวครูนี่เด้อพี่น้องเด้อไปอยู่ไกลกะ อ้าววิววิว ไป มุ่งหน้า อืมพี่น้อง อันนี้ หรือว่าเพิ่น จุดทางลงเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็มีหลายจุดอยู่เดะ เวลาเพิ่นขึ้นมาเพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นจุดเป็นจุด คือสิแม่นว่าผู้ใดที่อยู่แถวนี้เพิ่นก็ลงไปหั้นนะ ถ้าสาวครูคิดบ่ผิด ผู้ใดไปไกลก็เดินทางต่อเนาะ อืม ลาดกระบัง บางพลี เคยได้ยินแต่เพิ่นออกข่าว อยากให้หลายคนได้เห็นนำอยู่มุมข้างๆก็ เวลาเราแนมลงไปหั้นมันจะมีหลังคาเนาะพี่น้อง หลังคาที่แบบว่าเพิ่นสร้างเรือนนั่นแหละ ก็จะเป็นแบบ เป็นจุดเป็นจุดอยู่ เป็นจูมขึ้นมา แนมลงมาก็เห็นเนาะเพราะว่าเราอยู่แนมลงไปเราก็เห็นเพราะว่าเราอยู่มุมสูงกว่าแต่ว่าในอาจโทรศัพท์มันอาจสิบ่แสงแจ้งส่ำอันตาเรา แต่ก็งามนะพี่น้องแนมไปข้างๆอะ บางหม้องก็มีทุ่งไร่ทุ่งนา เห็นบ่วะบ่เห็นซ้ำเนาะ ว่าสิให้เบิ่งเครื่องบิน เห็นเห็นบ่พี่น้องยนต์อยู่เทิงฟ้าพู้น สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากขอบใจหลายๆสำหรับผู้ติดตามแล้ว และเป็นกำลังใจให้สาวครูตลอดมาลาไปก่อนได้เด้อ